สวัสดีครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับตัวน้ำยาเคลือบเงานะครับที่เป็นตัวซิลิโคนแบบใสนะครับเอ๊ะแล้วมันสำคัญยังไงใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยครับน้ำยาซิลิโคนตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยปกป้องให้ยางของพวกเรานะครับ สามารถยืดอายุได้นะครับแล้วมันจะไปอยู่ส่วนไหนของเจ้าตัวยางกันบ้างนะครับเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเจ้าตัวยางไอตัวซิลิโคนแบบใสเนี่ยมันเป็นน้ำยาเคลือบนะครับเพราะตัวน้ำยาเคลือบตัวนี้นะครับมันไปเคลือบตัว ยางกระดูกงูตัวถังหรือไปส่วนของยางรีดน้ำนะครับเพราะส่วนอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นส่วนที่เป็นยางทั้งนั้นเลยตัวที่ช่วยในการยับยั้งให้มันมีความคงทนของยางเพิ่มขึ้นหรือชะลอการเกิดการเสื่อมสภาพนะครับของตัวยางเนี่ยก็จะลดน้อยลงแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เสื่อมนะครับมันเสื่อมแต่มันช่วยลดระยะเวลาในการเสื่อมไปเท่านั้นเองนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาตัว น้ำยาเคลือบเงาตัวซิลิโคนแบบใสมาค่ะมาให้เราดูนะครับนี่นะครับ อ่านี่คือตัวน้ำยาซิลิโคนแบบใสตัวนี้แบบประมาณห้ามิลลิลิตรนะครับแค่นี้ก็สามารถใช้ได้ทุกส่วนของรถแล้วครับแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องซื้อไปเป็น สี่ห้าร้อย นะครับหรือว่าสามร้อยก็แล้วแต่ตัวนี้แค่สามสิบเก้าบาทก็พอแล้วครับก็ใช้ได้เกือบทั้งหมดแต่วันนี้เนี่ยผมจะเอามาสาธิตให้ดูด้วยนะครับว่ามันใช้น้ำยามากน้อยแค่ไหนในการที่ใช้กับรถหนึ่งคันผมแนะนำเลยครับว่าน้ำยาตัวนี้เนี่ยหนึ่งขวดเล็กประมาณนี้นะครับห้ามิลลิลิตรนะครับ ก็สามารถนำไป ได้ทั้งคันเช่นในส่วนของยางกระดูกงูตัวถังนะครับถือว่ามีสี่บานตัวนี้ก็ใช้ได้หมดแล้วครับสี่บานก็ไม่ได้ก็ยังเหลืออีกนะฮะตัวนี้ยังเหลืออีก ก็แสดงว่าตัวนี้ก็สามารถเอาไป เคลือบตรงฝาท้ายของรถก็ได้นะครับยางประตูฝาท้ายก็ใช้ได้นะครับส่วนของยางรีดน้ำนอกก็ใช้ได้นะครับส่วนไหนที่โดนแดดนะครับก็ควรจะต้องใช้มันหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะช่วยในการยับยั้งไม่ให้แสงแดดมาทำลายเจ้าตัวยางเหล่านั้นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเราเคลือบไว้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญชมได้ครับผม นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะกระดกตัวฝานี้นะครับแค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะครับหนึ่ง สองพอแล้วครับแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าตัวน้ำยาตรงนี้นะครับที่เรา เนี่ยฮะเป็นชุ่มๆตรงนี้เองครับใช้ไม่เยอะนะครับแล้วเราก็จะไปที่รถของเราเลยนะครับผมโอเคครับ ครับโอเคครับต่อไปนะครับตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับน้ำยาเคลือบ ตรงนี้เราจะเคลือบตรงนี้ไปถึงนี้ทั้งหมดตรงนี้คือสี มันเริ่มลอกแล้วพอสีเริ่มตรงนี้มันเริ่ม ไม่เป็นเนื้อเดียวกับตัวยางรีดน้ำตรงนี้นะครับเราใช้ตัวซิลิโคนตัวนี้เข้าเคลือบได้นะครับผมจะใช้ตรงนี้ที่ผมป้ายมาเมื่อกี้นะแค่นี้เองนะครับ เคลือบลงไปเห็นไหมครับ แค่นี้เองบริเวณที่ยาง รีดน้ำนอกของเราเกิดความแบบสีแตกต่างกันนะครับถ้าใช้ตัวซิลิโคนตัวนี้มันก็จะ ช่วยกลืนเห็นไหมครับ ช่วยกลืน ก็จะดูเงาใหม่ขึ้น ทั้งชิ้นเลยเห็นไหมฮะ อ่ะเห็นไหมรอยตรงนี้หายไปแล้ว เห็นไหมครับแค่นี้เอง ช่วยได้นะครับดูใหม่ขึ้น นอกจากนี้แล้ว ก็จะเป็นในส่วนของตัวยางกระดูกงู ก็เคลือบได้ เห็นไหมครับ นี่ให้ดูนะครับมันก็จะเงาขึ้น นี่นี่คือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้น้ำยาซิลิโคน ตรงนี้ใช้แล้วเห็นไหมครับ แตกต่างกันนะครับโอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ชมการสาธิตคร่าวๆนะครับพอดีรถที่สาธิตก็คือรถผมเองเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันมีตัวยางรีดน้ำเนี่ยมันมีลักษณะที่มีบางส่วนมันเกิดการเสื่อมของตัวยางนะครับดังนั้นเราแก้ง่ายๆก็คือใช้น้ำยาซิลิโคนชนิดแบบใสตัวนี้นะครับเข้าไปเคลือบเงามันซะพอมันเคลือบเงานะครับมันก็จะดำเงาเหมือนเดิมอย่างที่เราเห็นในคลิปวิดีโอเมื่อกี้เองนะครับดังนั้นเจ้าตัวยางซิลิโคนเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้หลากหลายนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งที่เป็นล้อยางนะครับแล้วก็ส่วนของยางขอบประตูตัวถังยางขอบประตูยางส่วนของฝาท้ายนะครับแม้แต่ยางรีดน้ำนอกก็ใช้ได้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อีกครับในส่วนของบางคนน่ะนะครับแต่ตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นพวกกลุ่มยางเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ดีกว่านะครับเพราะว่ายางซิลิโคนเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือช่วยในการยับยั้งไม่ให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการเสื่อมสภาพของยางมากยิ่งขึ้นหรือเรียกง่ายๆว่าไม่ให้เกิดการดีเกรดนั่นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีคนสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับใน Shopee นะครับหรือ Lazada ก็ได้นะครับณตอนนี้เนี่ยใครไม่รู้ว่าจะไปซื้อตรงไหนยังไงนะครับเข้ามาดูในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับเรามีอยู่แล้วนะครับก็เข้าไปซื้อได้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ทางร้านก็จะมีคลิปดีๆออกมาให้อีกใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับเราเรายินดีที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับ ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังและเราก็จะมีคลิปดีๆออกมาให้อีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ